ผมไม่ ผมไม่ชอบอ่ะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินพี่ขี้เกียจจะหาอะไรให้กิน โอ้ อืม ต้องทนกินเหรอ ไม่ชอบก็ต้องกินนะ ไม่ต้องมาสั่งสอน จ้าจ้าจ้า เสร็จแล้ววางไว้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวพี่เขามาเก็บ ปะ ออกไปเล่นนอกบ้านกัน ตึ๊ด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  เย้ เฮ้ย อร่อยไหมคะ อืม ตาลองชิมแล้ว ยิ่งกว่าอร่อยอีกนะร้าน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาจานเก็บก่อนนะคะ อุ้ยไม่ใช่ ผิดที่ นี่ พวกเธอ เฮ้ย หายไปไหนกันอีกละ อังดึงดึงสนุกมากเลยอ่ะ ไอ้ยาพี่มา พี่บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าพี่ไม่ให้เล่นทำบอลลินโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ มันจะมีคนมาจับตัว พี่ไม่อนุญาตให้เราเล่นหรอ ไม่ใช่ว่าไม่อนุญาต อนุญาต แต่ต้องมีคนดูแลด้วย มันจะปลอดภัย ค่ะ โอ้ย ไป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 เข้าบ้านไป เปิดประตู ไปดีกว่า อ๋อไอ้เปิดก่อนสิเฮ้ย ไอ้จับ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 จ้า รีบเปิดมาเลย มิลินใช่ไหม หนู หนูหนูหนูไม่ได้ทำนะนี่นี่นี่ นี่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  บอลทำค่ะบอลทำ ขี่ ไอ้บอล อย่ามานี่เลยนะ กลับไป โอ้ ทำงานเยอะจุง เดี๋ยวพี่ยอมเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพี่หวีผมให้นะ ชึบ ฮึบ เฮ้ย เงินผมมาได้ไงเนี่ย ฮิ หายเจ็บนะ เอาเลยเออ อึ๊บ หู จะเอาไปทำไมกี่บาทเนี่ย โอ้โหตั้งหนึ่งหมื่นสามพันเลยนะ โอ้ งั้นเรื่องนี้จะเป็นความลับของเราสองคนนะ ค่ะ เดี๋ยวเอาเงินซ่อนก่อนเอาเงินซ่อน เราให้คุณยายครับคุณตาเดี๋ยวเราให้คุณยายไปก่อน ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า อืม มีอะไรตู้เย็นมั่งนะ ไปไปเร็วๆ ค่อยๆย่อง เก็บเก็บเร็ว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  เอาไปเลย เราอย่างชาติหน้าแน่เรา บอลออกมา ไอ้บอล หายไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะ บอล ออกมา ครับ เอ่อ บอลบอลมานี่ก่อน หืมอะไรเหรอครับ ไปขึ้นบ้านกัน โอ้ยเราจะซื้อเครื่องเกมให้อ่ะ ไปนะไปเร็วๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องจบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย ไปเจอกัน อี พี หน้านะคะ